ทุกขาปัตตาจานิทุกขาพยาป,ปัตตาจานิพยาโสกาปัตตาจานิโสกขาโ,ะะตาาโหตุสาเพปิปานิโนเอตาวะตาจะอัมเหหิสัมปัตังปุญญาสัมปัตังสาเภเทวานุโนทันตุทันตุสัพาสพสัมปั ติสิยาทานังทัทันตุสัททายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตตาโหนตุขัดสันตุเทวตาขาตาสัพเพพุทธาภาลปตาปัจจิกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตช เปเชนักขันพันธามิสัพพะโสบทที่สิบหกโหนตุสัพพังสุสุมัง,างคาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวพพานะโสธิโหนตุนิลันตาลังโสโหนตุ สัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนโสธทีโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมบังฆะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพังฆานุภาเวนโสธทีโหตุนิรันตารัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพาระรัตนาไตายด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรภะะปริตและพาะคาถา,า,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจะเินท้งทางโลกและทางธรรม ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดได้โปดอำมวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายยอดเศษฐีเหรียญยอดเศษฐีเหรียญไหว้คูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพะระบาิจจงสามเดชสัจปิตทุกป,ประการเทินสาธุ